และสำหรับช่วงนี้ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ อืม
ไปชมการแสดงสุดยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ กับโขนนะคะ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอน
ค่ะ
กุอะไรเนี่ย คุณยายไหม
คะกุมภกรรณทดน้ำ
กุมภกรรณทดน้ำนะคะ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการแสดงที่คนไทยทุกคนนะคะ เฝ้าชมรอนะคะ และเห็นว่าปีนี้นะคะมีความพร้อมทุกระบบ แล้วก็อลังการสุดยิ่งใหญ่นะคะ
อืม
ทั้งทีมนักแสดงระดับครู แล้วก็นักแสดงโขนที่ผ่านการคัดเลือกนับหลายร้อยชีวิตเลยนะคะแล้วก็ทีมนักดนตรีแล้วก็ทีม
ค่ะ อืม
รองนะคะ รวมไปถึงระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบค่ะในเช้าวันอาทิตย์ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ด้วยนะคะ โดยจะมีผู้กำกับนะคะ ครูอาจารย์ศิลปินเนี่ยที่จะมาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งผู้แสดงและก็ผู้รับชม อีกไม่นานเกินรอค่ะ กับการแสดงแห่งปีนะคะ
ค่ะ
โขนมูลนิธิศิลปชีพนะคะตอน
ตอน กุมภกรรณทดน้ำนั่นเองค่ะซึ่งเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่
นะคะใช่
5 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 ธันวาคมค่ะที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ
ค่ะจองบัตรล่วงหน้ากันได้เลยนะคะ
อืม
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ โทรค่ะ 02 ค่ะ 262 3456 นะคะ หรือเข้าไปดูในรายละเอียดในเพจโขน Performance นะคะ การแสดงสุดยิ่งใหญ่นี้นะ คุณยายไหมคนไทยเนี่ยไม่ควรพลาดเลยดีกว่า เพราะว่ายิ่งใหญ่จริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ถือเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยที่ไม่แพ้ชาติใด ๆ ในโลกเลยนะคะ
อืม